สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องพวงไปสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอกระทิบแล้วจะพี่น้องกับแซบนัวเพื่อนทิพย์นะคะแล้วพี่น้องคะหนูดินมาได้มาด่วนมันก็เลยลืมบ่บุอยากนอนบ่ล่ะ
อีหยังวะ
ไม่เหลีย
<laughs> มาพี่น้องมาบ่เนี่ย
มามาเร็วเร็วเร็ว
อันนี้ยังบอกพี่น้องฟังดูเอาให้พี่น้องเบิ่งดูหัน
หนึ่งพันจังได้จะมากินกับเจียว
หนึ่งปลาไส้ผักครับ หนึ่งผักไส้ปลา
แต่ว่าป่าอยู่ในไต่แมวมาให้พี่น้องคะ
อ๋อ เป็นเปิดปิดทาง
อืม
อันนี้อันนี้คุณยายคุณยายแรงตำให้
ผักอยู่ในอยู่เทิง
คุณยายแรง
แซ่บแซ่บพี่น้องนี่ตำปลาแดกกับก็ได้ทิพย์ก็ได้เจียวไข่
คุณยายห้าโมง
ไปเคยกินยายแรง
คุณยายแรง เอา
จักแล้วเนาะยายไปใส่บาตร
เปล่ายังพี่น้องฝนสิตกมืดมากเมื่อวานนี้ก็ตั้งกล้องแล้วกล้องมาตั้งแล้วฝนตกเฮ็ดบ่ได้พี่น้องคะ
เมื่อวานเออ อืม
อืมระวังเด้อป่า
พยายาม พยายามสิบ่หายไปพี่น้องคือถอดหลาย คือถอดพี่น้องคือกัน
มาครับสำหรับบ่าววัน
เดี๋ยวกินข้าวกินข้าวกับพี่ป้านานาดูนะคะอ่ะอ่ะเก่งจังเลยตบมือหน่อยเร็วตบมือหน่อยค่ะ
มาเบาหลาย
เก่งจังเลย อ
อืม
ื ม เอาเอาจำจำมันอันนี้แซ่บ
พักยัง
แซ่บคุย
ผักผักของทุรส เห็นปะ
บ่แม่น บ่รู้
นี่เลือกจำเห็นกับกับผักนี่เลือกแซ่บ
อืม
อืม อืมแบบ
โอ้
ผักของทุรสอีหลีนี่มันนัว
ครับผมชูรส
หนึ่งหมักซั่วพี่น้อง
แซ่บ อร่อยนะ อืมแซ่บแซ่บ
หนึ่งปลาอย่างอ่ะ
ปานใน
ปลาใน
นี่
เพราะว่าค่ะ
อ๋อปลามีกังบ่
อืม หมดยังลูกเอาแบบ
อืม
ไม่ต่างปลา
หนังมันหลายหนังมันหน่อยอืม
แข้ง
เดี๋ยวนั่งเลยก่อนลูก
ผมอ่ะ
บ่
อืม
หนึ่งแล้วมันบ่ขมดอก
หมดยัง หมดเบียยัง
อืมกินไปเบิ่ง
เก่งจังเลย เย้เอาไข่ด้วยไข่ด้วยค่ะ ไม่ลงนะคะเดี๋ยวฝนตกดินดูฝนจะตกนะ หนูจะพาไปซื้อของ
ซึ่งตลาด
ตรงนี้ตลาด
ตลาดอยู่นี่ยามใดนั่น
ตกรถ รอพี่เดียว ร้านผาเพิ่งกลางเวลาเพิ่งเพิ่งนี้เลยเพิ่งเมื่อ
อืม
ร้านผา
แต่ตัวเพิ่นเอาเพิ่นเก็บค่าเช่าล่ะ
อืม
ได้ค่าเข้าบ่บุมื้อนั่นก็ได้
มันจะกลางอยู่
ขอยยามไปซื้อหลอดไฟเห็นอยู่
ตกใบสอง
น้องมันก้าง ปลา
กินไม่ได้อันนี้หนูกินไม่ได้มันกลางมันจะติดคอ
อืม
อืมอร่อยจังเลย
ผงชูรส
อืมเดี๋ยวปะ
เออตะกี้ว่าอั่น ก้างติดคอเอาเอาตีนผู้เฒ่าหรือตีนอั่น แม่ม่านบ่
ตะตุ่มเอาตะตุ่มเคลียร์
อืม
ผู้เฒ่า
หืม
ตีนแมว
หืมคนนี่ล่ะ
คนกับแม่นผู้เฒ่าแม่
ตีนเคี้ยเลยติ
อืม
เคลียร์ข้างนอก
เหี้ยข้างนอกเราบ่ได้จกมาให้หรอกเว้ย
ปลาส้น
อืม อืม กินผักด้วยกินผักด้วยอืม อันนี้เป็นถั่วลูกถั่ว อร่อยหวาน
อืมแล้วยังคง
อร่อย
คงสภาพได้
ไม่กินหรอคะ
อืม
จำไปแล้ว
อืมเมื่อนั้นก็รสชาตินี่แหละ
อ้ำเก่งยังเลยยกมือขึ้นใครเก่งยกมือขึ้นค่ะ ลินเก่งค่ะ ลินได้พาไปเที่ยวใช่ไหมบับปี้ไม่เอาออก
ใครขี่รถใครไปเที่ยวไปกินข้าวก่อน
อ่ะบับปี้พาไปเที่ยวนะคะ
กินข้าวกินข้าวก่อนนะอืม
ไปดูน้องไหมไปดูน้องแม่แนนไหม
กินข้าวกินข้าวอืม
อื
อืมเก่ง
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ม
จังเลย
บ่ให้ไปนำ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
บักเถานี่อยากไปเที่ยว
บรรยากาศมันได้บ่
เออไปเที่ยวได้ใช่ว่าขั้นส่วนไปเบิดอืมกูสิอยู่ร้านดอกเขาอะ
อืม อืม
อยู่นัดไปมาบุ
บรรยากาศบ่แม่น
บ่
มันนัดเดี๋ยวเด้มันนัดเดี๋ยว
อืม
ลานัดกัน
คนละนัด
เอาเหรอ
อืม
อัดสอเลย
สวัสดี
แต้มไปไหนแต้ม
ยำเที่ยวอยู่บ้านงานเที่ยวลงมาจากไหนบ่
มาเติมมาสั่น
อ๋อ เจ้าเขาเจ้าเขา
อืม
อืมมันจะตกนะคะเดี๋ยวข้างหนูจะสวยตรงนี้เนี่ยลูก อืม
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 จำนะเฮีย
อืม
อืมตอมเขา
อืม
อืม
คุยข้างขางลงกันเนี่ย
อืม อืม
โอ้ย
อืม
ยากเว้ยนี่
เหยิน
เออ
อะไรเหยิน
แค้ว
เหยิน
แค้ว
เหยินสวก
เหยิน
อาม
อ้ามบาบี้ดูเก่งไหมบาบี้จับมือหน่อย
เออนะเลยไปเที่ยวใช่ไหม
อืมมาเที่ยวใช่ไหม เก่งจังเลย
อืม
อ้าวไม่เอาไม่เอามันจะหลุดมันจะหก
ใครไปเที่ยวกินข้าวให้ป๊าปีดู
เออกินข้าวบาบี้ดูก่อนนะคะ
มันจะพา
ไปดูน้องแม่แนน
พี่จะพาขับรถไปไม่ได้ตั๋วเป็นหนองคาย
ขับรถไป นู่นไปนู่นเลย
ไปห้างเลยนะห้างอัศวินใช่ไหม
เออจะบินปลากัด
อืม
อันนี้กาแล็กซี่เหรอ
เอา
อัศวาน
เอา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 
บ่แก่ให้เนาะ
แกค่ำเหรอ
แก่ส่งโอ้ย
แกพา
อืมอร่อยจังเลยอืม
อืม
มันกลางไหนวะดิแบบนั้นเลย
อืม ตอนในกลางไหล
อีดิ
บ่เห็นจักอัน
กลางหน่อย
อืมมาเบื่อกลางมันไหล
อืม
โอ้ยมาคุยยังหนอ
แต่ว่าเนื้อมันมันเข้ากับอันเครื่องดี
อะไร เดี๋ยว เดี๋ยว
ปลา เนี่ยเสีย
เรามากันเมื่อคืนเนี้ยว่ะ ครับ
ปลานิ่นปลาน่ะมัน มันบ่ซึมเข้าไป
เราซื้อบักเผาหอบเสือมาฝาก แบบเผาเลย อันนี้กินเหมือน
บ่เอาเผา
มื้อนั้นมาขายก็คือว่าคือคือจังมาบ่เผานี่คืออันนี้แหละ
อันนี้บอก เมื่อไหร่
ยังซื้อน้ำมาขายน่ะ
เรียนอยู่ในทางเผาอยู่ได้ล่ะบ่บ่คือหอมอยู่
บ่
อันนั้นบ่เผาแม่นที่กินตลอด
ลองอันเอาอะเอาอันเผามา
อืม
เหนื่อยไหมคะ ลุกอะไรเนาะ
เอาเลยนะ
มันจกอะไรเลย ก็คือ
อืม
สิเลยไปเลย
อืม
ได้ไปไปจอดได้ใช่ละ
ทางถนน
ร้านมาข้างหน้า เอออ่า ค่ะ จ้าเลือกเลยค่ะ อืม
อืม
ไปให้
เขาก็เจ็ดนาทีนึง
เอ้า เป็นผู้ชายอ่ะ
อืม
ผู้สาวทำหน่อยเนี่ยลูกเบิดพี่น้องครับ
แม่ก็เห็นขาลูกอยู่
อืม
โอ้อ๋อ
อย่ามาวางใจเนาะ
อืม
เบื่อ
ใจน่ะจิตใจน่ะจิตไปอ่ะ
อืม
ทำเป็นข้างบ้านนะลูกเร็วอะ
อืม
อืม จิตใจทำด้วยอะไร
เอายาให้มันหน่อย เอาน้ำทำไม่ได้แล้ว
นี่นี่
เอาเอา กินน้ำเย็นนักเนี่ยที่อยากกินน้ำเย็นมัน
อืม
เอาดูกล้อง ทำจองไหม จองไม่ไล่นะคะ เก่งตังเลย หายใจก่อน
อ่าฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ผมอะ ปวดหัวบอกวันนี้ลูกกูปวดหัวกินน้ำเย็น
ยกแขนขึ้น ยกขาขึ้น
อันนั้นมันสมัครกับยกแขน อันนี้ปวดหัว นาน อันนี้ยกแขนขึ้น ปวดหัวอย่างนี้ อืมดิ้น ปวดหัวอีกน้ำเย็นขึ้นหัว
อืม
ฝนมาแล้วค่ะได้ยินเสียงฝนไหมคะปล่อยๆอ่ะหนูลินค่ะอ้ำโอ้เก่งจังเลยตบมือให้ลินหน่อยค่ะ เก่งจังเลยน้องเดี๋ยวน้องเดี๋ยวลินมาเลี้ยงน้องใช่ไหมคะ เห็นน้องแม่แนนยังน้องแม่แนนร้องไห้ยังไงนะ งี้อันงี้อันงี้เหรอ
อืมอ่ะ อ่ะทำไม
เอ็นพรเหรอค่ะ
บ่ได้นัวน้ำบ่ได้เค็มน้ำปลาน้ำเค็มปลาแดกมันแซ่บ
อืม
อืม คำคำน้อยๆเอา
แต่มาหุ้งก็อยู่แสบ
อืม
อืมลาวเขา สั้นทีเลยเลย
ไม่ช่วยให้หน่อยแผ่น
อืมจะมันหยอกกันกับแม่เนาะ
อืมมันไม่มีอะไรหรอก
ไม่อยากไปเที่ยวนะ
อืม แม่ก็ติ่งมิ่งติ่ง
ยังตกใจแล้วฮะฉันจริงดิง จริง
อืม
ไม่เอาออกแล้วค่ะ
เก่งจังเลยดูพี่พี่ป้าป้าน้านาเนี่ยคิดถึงหนูไหมคะ
สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะสวยๆทำไงคะสวัสดีค่ะสวยๆก้มหัวก้มหัวลงด้วยทำไงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำไงคะสวัสดีค่ะก่อน
อืม
เอาทำสวยๆเลย
อายปะ ไม่อายค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน อือ
อืม อืม
เอา
ถูกตกไหมคะ อืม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 พี่น้องคะฝนตกหรอกมันดังมันสีดังแห้งอ่ะพี่น้อง
อืม
เอาเป็นว่าคลิปนี้ ไว้จำนี่แหละพี่น้องคะไว้พอกันคลิปหน้าที่เก่าคือถอดที่เก่าค่ะพี่น้อง
ครับผม
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ